ในหั้นมันก็
เออ นี่แหละ ไปนำกันนะ คือสภาพเก่าบ้านหลังแรก บ้านดั้งบ้านเดิม ตอนนี้เอามาบูรณะ สิเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่มื้อนี้แล้วเรียบร้อย สิเป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่แม่นบ่
ขึ้นบ้านใหม่
เออ
หลาน
หลานสาวเป็นผู้มาบูรณะขึ้นอยู่ ไอ้มุกดา
23 ธันวาเด้อ
23 ธันวา ฤกษ์เท่าใด
ฤกษ์ 8 โมงครึ่ง
8 โมงครึ่ง กำลังสิได้ฤกษ์แล้ว
เป็นบ้านฝังสายแห่แพสายบือของกวีศิลป์ของครูเชิด
นี่
ณ จุดนี้
คนไปเบิ่งอ้ายใหญ่ ลาวเกิดอยู่นี่บ่
พ่อลุงเกิดอยู่พุ้น
บ่แม่นหลังนี้แม่นบ่
บ่ บ่ พ่อลุงเกิดอยู่พุ้น ใช่เหรอ พุ้นแล้ว
พุ้น พุ้น
เออ ป้าหนู ป้าหนูก็เกิดอยู่พุ้นคือ
บ่ นี่ผู้เก่าผู้แก่ อันบ้านหลังแรกได้อยู่นี่บ่ฮึ บ้านนี้ ตอนเกิดหมู่เจ้าเกิดอยู่ทางใด
เกิดอยู่นี่ล่ะเนาะ
บ้านหลังนี้บ่
หลังพี้เด้อ
ฮะ
เกิดอยู่หลังพี้
โอ้ หลังเก่านี่แม่นบ่
หลังนี้เฮ็ดหลังน้อยขึ้นมา
นี่มาจำความได้แต่ว่าเฮ็ดหลังนี้ขึ้นนะ
หลังนี้เฮ็ดน้อยขึ้นมา หลังเก่ามันอยู่พี้เด้เฮีย
หลังเก่ามันอยู่บ้าน
โอ้
เออ ฮู้อยู่ ตัวพุ้น
ตอนนั้น
บริเวณนี้
ตอนนั้นตอนลาวเป็นกำนันบ่ฮึ
เป็นกำนันล่ะ เฮ็ดเฮือนหลัง
เออ เออ
ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
เออ เฮ็ดเฮือนหลังน้อย
พ่อลุงผมเกิดอยู่ในบ้านพุ้น
บ่เหลือเจ้าของ
เกิดแหม เกิดแหม
อันเกิดนั่นบ่
เออ
เกิดอยู่พุ้น
นั่น มึงหมุนออกมา
เกิดอยู่บ้านเฒ่าสำลี
อยู่ในบ้านเฒ่าสำลีพุ้น
โอ้ บ้านหลังเก่าพุ้น
มีแต่เกิดนี่จะเกิดอยู่นี่ เออ อีแม่ลาวลงมาหอบเอาฟืนไปดังไฟ
บ่ เกิดอยู่นี่บ่
เออ เจ้านี่จังค่อยจื่อได้
บ่ฮู้
ข้อยก็บ่เกิดอยู่นี่
ที่นี่ล่ะ
นี่
เดี๋ยวใกล้รอเวลาจักหน่อยให้ได้ฤกษ์เพิ่นก่อน อันลูกแม่นี่มีจักคนก่อ
แปด
แปดคน ผู้ใดแน่ ไล่ให้ฟังแน่
แปดคน ไล่
จำได้บ่ล่ะ
พ่อใหญ่ทอง
พ่อใหญ่คงคูณ
หนึ่ง ผู้นี้ล่ะเนาะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ สอง สมบูรณ์
สมบูรณ์
สมบูรณ์นี่ตายแล้วเนาะ
สุบรรณ
สุบรรณก็ตายแล้ว
สามคน เออ
บุญถัน
เออ เกิดอยู่ในบ้าน
บุญถัน
ออกมาอยู่
เออ หนูจันทร์
บุญถันแล้วก็มาหนูจันทร์นี่ นี่หนูจันทร์
ประสงค์
ประสงค์นี่ไปแล้ว
เออ ประสาทอยู่นี่กวีศิลป์ปัจจุบัน
เออ อันนี้ เออ
แล้วก็ครูเชิด
เชิดผู้สุดท้ายอยู่นี่ละ
อยู่นี่ บริเวณบ้านหลังนี้
ท้ายเห็นบ่ เห็นบ่ นี่ละผู้สุดท้าย ผู้สุดท้ายลูกหลาพ่อใหญ่สา เออ เอา
อยู่นี่ ยูทูบนี่ บอกแล้ว
หาแปลงงานนำกัน ย่างนำกัน สิพาเตรียมตัวได้เวลาฤกษ์งามยามดี ก็สิได้เดินทาง พี่น้องผู้นั่งบ่ได้ก็บ่ต้องนั่งก็ได้ดอก บ่ต้องนั่งก็ได้ นั่งเฮา
เอาได้ฤกษ์แล้ว
เป็นมงคลฤกษ์ 8 โมง 29 นาที สิได้พาขบวนออกเดินทาง ก็ให้พี่น้องพนมมือว่านะโมสามจบพร้อมกัน ว่าพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามพ่อใหญ่บัด ผู้ก่อสร้าง เป็นอาสน์เฮือนหิน เงินคำมี หมื่นกือกองล้น ผู้ บาดเฮาออกเดินทาง หันหน้ามาทางพี้บาด
มื้อนี้เป็นวัน
อมุตตโชค ขึ้น 1 ค่ำวันศุกร์ ศุกร์ 1 ถือว่าเป็นวันมงคล สิได้ขึ้นบ้านใหม่ ทำพิธีมื้อนี้ก็ได้เวลาฤกษ์งามยามดี 8 โมง 29 นาที ให้พี่น้องเดินตามรอบที่ 1 ให้พี่น้องว่าตามพ่อพราหมณ์สิพาสวดพุทธคุณ รอบที่ 2 ธรรมคุณ รอบที่ 3 สังฆคุณ ว่าตามเด้อ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน
วิชชาจารณะสัมปันโน
สุคะโต โลกะวิทู วิทู
ปุริสะสารถี
สัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะธัมมัสสารถี สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ โอ้เด้ รอบหนึ่ง โอ้โห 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 ที่สอง รอบธรรมคุณ สวากขาโต เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ โหระโหเย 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 รอบที่สาม รอบสังฆคุณ โย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ โห โหระโหเย โหระโหเย ย่างออกมาพี้ละ ข้างหลัง อ่ะ ย่าง อาทาสบริวารย่างมาพุ้นละ หันหน้าไปทางทิศมงคล มื้อนี้ทิศพายัพ ทิศตะวันตก ให้พี่น้องเฮาอวยหน้าขึ้นมาทางพี้ถืกทาง ฤกษ์งามยามดี พอมาฮอดบ้านซ่องแห่งนี้ บ้านทรงเรือนไทย งามสง่า โอ้ย มีเจ้าของบ้านเฮามานั่งเบิ่งว่า เฮามาถามเบิ่งว่ามีคนอยู่บ่ มีเจ้าของอยู่บ่ มาพร้อมกันละบ่
เป็นพากันมาแต่ไสน้อ คือหลวงหลายไพร่มาก หอบกระดอนค้อนกระเดียวมานี่
โอ้ย ผู้ข้ามาแต่เมืองหมั้นคำทอง ได้ข่าวว่าลูกหลานสร้างบ้านใหม่ใส่สันไทยเต็ม ว่าอยากมาค้ำมาคูน อยากมาปะกุมซุ่มเย็น ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี บ่ให้อึด บ่ให้อยาก บ่ให้ทุกข์ บ่ให้ยาก บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้ขาด บ่ให้เขิน หยังจักแนวจั่งได้เดินทางมา
โอ้ เห็นบ้านเป็นตาอยู่ตาเซา เป็นตามาสร้างความเจริญ ให้ซุ่มให้เย็นว่าติ แม่น ได้หยังมาแน่ล่ะ ก้อนเสาใสคิงไฟฮุ่งเนี่ย พากันได้
ก้อนเสาใสคิงไฟฮุ่งกะได้มา คุบซองฟาดนี่ล่ะ
ข้อยข้าม้าไซได้มาบ่
ข้อยข้าม้าไซชายหญิงกะได้มา กุบส่องฟ้า ผ่าส่องดาวกะได้มา
แสดงว่าครบ
เหลูกทองมองลูกกัวกะได้มา ความบ่อึด ความบ่อยาก ความบ่ทุกข์ ความบ่ยาก ความบ่เจ็บ ความบ่ไข้ ความบ่ขาด ความบ่เขิน กะได้มาเบิดซุแนว มีแต่แนวเป็นมงคลแล้วเดินทางมานี่
โควิด-19 ผมพากันเอามาตัว คันจั่งซั้นสิมาค้ำมาคูณ สิมามั่นมาแก่น มาสร้างมาแปลง มาสร้างความเจริญให้กับบ้านหลังนี้ ก็บ่มีหยังตั๊ว คันพี่น้องตั้งใจมาซะก็ขอเชิญขึ้นบ้านขึ้นซองเท่านั้นแหล้วคันซั่น
เจ้าของบ้านเชิญเฮา ว่าเฮาสิมาค้ำมาคูณมาปรับปรุงซุ่มเย็น เชิญ ผู้ข้าเหยียบบาทหนึ่งให้เงินหมื่นเงินแสนไหลมาฮ้อง ผู้ข้าเหยียบบาทสองให้ทองไหลมาเต้า ผู้ข้าเหยียบบาทสามให้ผู้เฒ่าแล่นมาหา ทาสีทาสาแล่นมาซ่วย เจ็บป่วยไข้ในเนื้ออย่าสู่มี ให้เจ้าของบ้านเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านเด้อ ว่า
อย่าขึ้นเทื่อละหลายคนเด้อ
ค่อยๆ ขึ้น เอาไว้ท่านจับดี